ปลดปล่อยเธอ เธอโจมตีฉัน แต่ฉันไม่ตายอ่ะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันหมดสติและมีความฝันแปลกๆ ซึ่งฉันอยู่ในที่ที่เข้าใจยากและน่ากลัว ในการออกจากที่นั่น ฉันต้องเก็บกะโหลก4อัน และพาไปที่โบสถ์และเผาที่นั่น แต่ทุกครั้ง Evilnessa เข้ามายุ่งกับฉัน โอเคนะครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy นะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Evilnessa part ที่ 2 นั่นเองนะครับผม part ที่แล้วนะครับผมเราทำการเผลอนะครับผมหลงกลเจ้า Evilnessa นะครับผมให้ปลดปล่อยเธอออกจากโบสถ์นะครับผมวันนี้นะครับเราจะต้องตามแก้แค้นโดยการหากะโหลกนะครับผม แต่ละ หัวนะครับผมเพื่อที่จะเอาไปทำลายนั่นเอง สถานที่นี้ คล้ายกับที่ในฝันมาก แต่ฉันมาที่นี่ได้อย่างไร ท้ายที่สุด ฉันอยู่ในที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร ฉันจะพยายามค้นหากะโหลกพวกนั้น และออกไปจากที่นี่ให้ได้ โอเคได้เวลาแล้ว ตอนนี้ผมต้องเดินหากะโหลกแล้ว ให้ตายเถอะ ขอเดินอ้อมมานอกโบสถ์ก่อนแล้วกัน ซึ่งสถานที่นี่มันน่ากลัวจังเลย ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเจออะไรบ้างหรือเปล่า แต่ผมก็จะพยายาม ผมจะวิ่งเลยแล้วกัน แต่เวลาแล้ว ตรงนี้ก็คือโบสถ์ที่เราจะเข้าเอากะโหลกไปเผานั่นเอง Evilnessa เธอหลอกใช้งานผม ผมจะต้องทำลายเธอให้ได้ แม้ว่ามันจะยาก มากเพียงใดก็ตาม ตรงนี้ก็คือรถของเรานั่นเอง ได้เวลาค้นหากะโหลกทั้ง4อันแล้ว ซึ่งมันไม่ได้ว่าจะหาง่ายมากขนาดนั้น ห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า ผมขอหาดูก่อนนะครับ ไม่มีอะไรเลย ทุกครั้งที่เจอ Evilnessa เราจะต้องปิดตานะครับท่านผู้ชม จะได้ไม่ถูกเธอดูดกินวิญญาณ บ้านหลังนี้ ผมรู้สึกว่าข้างในนั้นจะเปิดไฟอยู่ แต่มันล็อกอยู่หรือเปล่า รู้สึกว่ามันปิด ผมต้องหาชะลงชะแลงอะไรหรือเปล่าวะ ผมต้องหาชะแลงมั้งครับท่านผู้ชม หรือว่าผมไปถูกที่แล้ว อ๋อ ผมไปถูกที่แล้ว แต่ลืมนี่ นู่นไงกะโหลก1อันท่านผู้ชม ทุกครั้งที่เรา จับได้กะโหลก1อัน เราก็จะมีความฝันแปลกๆ1อันนะครับ ฝันอยู่ในโยมโลกเลยบอกให้ตายเถอะ นู่นไง ฉันอยู่ที่ไหน สถานที่นี้มืดมน เราต้องไปที่กะโหลกศีรษะ เฮ้ย ก็แค่หยิบกะโหลก โอ้ ถ้าเป็นคนที่แบบจิตตกนี่ก็คือเสียงแค่นี้ไปเลย สถานที่นี้คืออะไร อย่างน้อยฉันก็ขับไป มันมีกะโหลก1ตัวที่ต้องหาอีก3ตัว ผมมีกะโหลกอยู่1อันแล้ว ผมต้องหาอีก3อัน เขาเรียกตัวเลยเหรอ ใช่ป่าวะ โอเค แถวนี้ ต้องค้นหาที่นี่แล้ว ผมยังไม่เจอร่องรอยของ Evilnessa เลย โอเค บ้านหลังนี้ โอ้โห ถ้าเป็นเกมแนวฆาตกรนี่จะเป็นอะไรที่โคตรโหดเลยตามหาปืนนู่นไง ผมเจอกะโหลก อันที่สองแล้ว ขอให้ฉลุย มันเกิดขึ้นอีกครั้งผมว่าตัวเองอยู่ในที่ไม่สามารถเข้าใจยากเข้าใจได้ยากให้ตายเถอะอ่านไม่ทัน โอเค เอ้ยเกือบโอ้โหเกือบล่วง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 เอาเดี๋ยวเอา เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน รอก่อนโอ้ยมันไม่ได้จะเอาง่ายๆนั่นนี่ มันไม่ได้จะเอาง่ายๆเลยนะท่านผู้ชม ผมขอดูก่อนว่ามันจะไปโผล่ตรงเฮ้ย เรียบร้อยโอ้ย ดูข้างบนที โอเค ผมกลับมาแล้ว ประกอบขึ้นอีกว้าย ที่เหลืออีก2ตัวให้เร็วที่สุด บ้านหลังนี้ผมมาแล้วโอเคได้เวลาหาแถวนี้ ต้นไม้อะไรขยับได้ด้วยวะท่านผู้ชม ลมมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะทำไมมันถึงขยับได้ขนาดนั้นให้ตายเถอะ โอเค โอ้ย easy บอกเลย โอเค ตรงนี้มันจะซับซ้อนนิดหนึ่งมันจะหลอกเราท่านผู้ชม โอเคมันให้เดินตรงนี้ครับ นี่ผมจำได้อย่าไปเดินตามนั้นเราตกแน่นอน โอเค เหลืออีกอันเดียวใช่ปะ มันยังคงจะหาอีกแค่อันเดียวเท่านั้น ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เกมนี้ไม่ค่อยเจอ Evilnessa เท่าไหร่ครับเกมที่เล่นเนี่ย ตัวนี้นะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่หรอก ตรงไหนที่ผมต้องไปบ้างวะตรงนี้ปะ ผมว่าตรงนี้ผมต้องไปแน่นอนผมมายังวะตรงนี้ยังน่าจะยังโอ้ยังเลยดูดีขนาดนี้แล้ว ขอให้เจอกระโหลกอันที่4นะครับผม ก็คืออยากจะจบเกมแล้ว ไม่เจอเลย ตรงนี้มันมีเส้นทางให้เรา มุดอยู่ ที่ตรงนี้มีห้องน้ำป่าวะท่านผู้ชมห้องน้ำปะเนี่ย ผมยังไม่เคยมาเฮ้อเข้าไม่ได้ครับ ห้องน้ำน่าจะมีคนนั่งอยู่ แอบดูซะบอโอ้ย โอ้ยนู่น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 เห็นขาวๆเปล่า เฮ้ยเรียบร้อยแล้วมั้ง นู่นไงเวนเจอแล้วโอ้ยเรียบร้อย อันสุดท้ายแล้ว นี่มันต้องลากไอ้นี่ เฮ้ย ตกยัง ตกยัง โอเค โอ้ย อันนี้มัน easy เกิน นี่มัน easy เกินไป หนึ่ง สอง เรียบร้อย คุณได้เวลาออกจากที่นี่แล้ว ข้าพเจ้าได้รวบรวมกะโหลกทั้งสี่ ตอนนี้คุณต้องพาพวกกะโหลกนี้ไปทำลายทิ้งซะ ผมต้องหาที่ไปแล้ว ขอวิ่งเลยแล้วกัน โบสถ์ ผมต้องหาโบสถ์ ผมไม่รู้ว่าโบสถ์ที่ผมจากมามันอยู่ที่ไหน ตอนนี้ผมต้องรีบหาซะแล้ว โอ้ย ทุกอย่างมันช่างเกิดขึ้นเร็วจริง ตรงนี้ ตรงนี้แน่นอน ตรงนี้ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ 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 ขอดูก่อน ไอ้นี่ไม่ใช่ ว้าย ไว้แล้ว ขนลุกครับท่านผู้ชม ขนลุก ขนลุก ตรงนี้ปะวะ ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ ตรงนี้แน่นอน โอ้ย อุ้ย แย่แล้วครับท่านผู้ชม ผมต้องทำเวลานิดนึง น่าจะที่นี่แน่ๆ นี่แหละ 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 เผาแม่ง เรียบร้อย เรียบร้อยสิครับ ว่าไง Evilnessa ซาบหรือยัง เธอสูญหรือยัง เธอจืดหรือยัง ฉันสามารถหลุดพ้นจากฝันร้ายนี้ได้ ฉันขายบ้านที่ซื้อมานอกเมือง ในราคาแค่ 30 บาทแค่นั้นแหละ บ้านนั้นยกให้ฟรีเลยก็ได้ โอ้โห จบเกมนะครับผม โอเคนะครับ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผม เกมหน้านะครับผม part ที่ 3 เราจะมาต่อกันใน Evilnessa ตอนจบกันนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับผมใน EP ต่อไป สวัสดีครับ